สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังนะคะ ของเดือนสิงหาคม ก็ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนะคะ เป็นคิวของลัคนาราศีพฤษภนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ fix นะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ใครกำลังดีอยู่กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ เหมือนเดิมนะ ปรับเอาเองกันได้เลยนะคะ วันนี้เมย์อาจจะเสียงแหบนะคะ เมย์ไม่สบายนะคะ อาจจะมีไอบ้างนะคะ มีเสียงแหบบ้างต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะ วันนี้การจับพลังงานก็จะเริ่มจากพลังงานตัวตนของชาวพฤษภแล้วก็ ตัวตนของคนที่คุณพฤษภรักนะคะ ใครโสดสนิทเนี่ยแนะนำให้ดูดวงคนโสดสนิทนะ อันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ โอเค พลังงานตัวตนของคุณนะคะ10ถ้วยนะคะไพ่เดธ เดี๋ยวมูนขึ้นมากับหัว พลังงานตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ3ใบ ท้ายสำรับ9ถ้วยกับหัว มีเรื่องที่อาจจะขัดแย้งกันบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้สำหรับปักหลังนี้นะคะ ก็ คนที่เป็นแฟนกันแล้วก็อาจจะมีแบบทะเลาะกันบ้างจุกจิกอะไรเงี้ยอะไรที่คาดหวังอาจจะไม่ได้ดังหวัง นะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณตกลงกับแฟนคุณจะทำแล้วมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะหรือว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันเป็นไปได้เหมือนกันนะคะก็จะมีการไม่สมหวังบางอย่างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ ใครที่เพิ่งจะ คบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งไม่มองว่าคุณอยากจะสละโสดนะคะไม่อยากเป็นแค่คนคุยนะคะคือเหมือนกับว่าอยากจะสร้างครอบครัวนะเพราะว่าเห็นไพ่10ถ้วยตรงนี้ด้วยเนาะค่ะที่เรามาเริ่มเลยนะคะดูพลังงานส่วนตัวของคุณนะคะ10ถ้วยเดทกับหัวเดอะมูนกับหัว ช่วงนี้เหมือนคุณเปิดใจนะคะเหมือนกับเปิดตัวเองมากขึ้นสำหรับใครที่ยังโสดที่ยังไม่ได้มีคอมมิชเมนต์น่ะไม่มองว่าเหมือนคุณอยากที่จะสละโสดอยากมีครอบครัวนะคะคุณอาจจะแสวงหาความรักมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะแล้วก็อาจจะ เป็นไปได้อาจจะมีคนคุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันนะคะมีการเปิดเผยสิ่งที่เคยเก็บเป็นความลับนะคะหรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ยังไม่เคยบอกกล่าวกันนะที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าในปักแรกของสิงหาคมคุณอาจจะได้พูดคุยเคลียร์ใจอะไรกันบางอย่างแล้วก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะที่อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะมันก็สามารถที่จะไปต่อได้แต่ว่าไพ่เดทขึ้นมากับหัวเมย์มองว่าคุณค่อนข้างไม่อยากจะจบนะคะกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมี เรื่องความลับบางอย่างหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีบางอย่างเนี่ยได้เปิดเผยต่อกันแล้วนะคะบรรยากาศในความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สำหรับตัวคุณเมย์มองว่าคุณยังอยากที่จะไปต่อนะถ้าคุณมีคนคุยมาก่อนหน้านี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งจะมาเจอใครสักคนหนึ่งเมย์มองว่าคุณอยากที่จะสละโสดอย่างมากหรือว่าเปิดตัวเองอย่างมากนะคะในช่วงนี้เนาะส่วนใครที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้ว ก่อนหน้านี้น่าจะทะเลาะกันมีอะไรที่เป็นความลับต่อกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วมันมีการเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างมีการสารภาพผิดอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังอยู่นะคะแล้วก็แนวโน้มของความสัมพันธ์เนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าคุณไปโฟกัสอยู่ที่การไปต่อกับสามีหรือภรรยาตัวเองหรือว่าแฟนตัวเองนะแล้วก็ไม่ยอมให้ความสัมพันธ์มันจบลงนะคะด้วยข้อขัดแย้งอย่างที่บอกนะคะประมาณนี้คือคุณค่อนข้างจะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะทีนี้เรามาดูพลังงานของเขาบ้างนะคะ เขาได้ Knight of Swords กลับหัวนะคะมีไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็มีไพ่ The Hermit ขึ้นมากับหัว ถ้าก่อนหน้านี้คุณสองคนไม่ค่อยคุยกันหรือว่ามีการบล็อกนะคะคนคนนี้ก็จะปลดบล็อกคุณหรือว่าเขาก็จะพูดกับคุณมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณหรือว่าเป็นสามีภรรยาหรือแค่คนคุยนะคะเขายังมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณนะคะเป็นอาจจะเป็นแบบไมตรีดีๆความรู้สึกดีๆนะคะแล้วก็ถ้าใครที่คบหาเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าแฟนคุณยังรักคุณอยู่นะยังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะเขาว่ารู้ใจตัวเองนะคะเขาก็อยากเคลียร์คุณเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องราวปัญหาอะไรที่หนักๆนะคะทะเลาะกันไปแล้วรอบนึงเคลียร์กันไปแล้วเนี่ยช่วงนี้เขาก็ยังอยากไปต่อนะคะแต่ว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยอาจจะขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะเขายังได้อัศวินถือดาบที่กลับหัวถ้าไม่ได้หมายถึงอารมณ์ขึ้นลงลงหรือว่าความแบบสับสนวุ่นวายใจก็อาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้ชีวิตเขาไม่ค่อยราบรื่นในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่เขาต้องไปจัดการก่อนนะคะดังนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเต็มที่แต่ถามว่าแนวโน้มหรือว่าความรู้สึกของเขาว่าไม่มองว่าเขาเองก็ยังอยากไปต่อนะคะตรงนี้มันขึ้นมาชัดเนาะไพ่คนที่รู้ใจตัวเองแล้วก็มีไมตรีหยิบยื่นมาทีนี้คุณก็ต้องปรับเอาตามเคสคุณนะไม่ว่าคุณอยู่ในแบบสถานะคนคุยเพิ่งคบกันหรือว่าอยู่ในสถานะเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะก็ต้องปรับออกไปแบบนั้นถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วไม่มองว่าแฟนเนี่ยช่วงเนี้ยคือเหมือนกับหลังจากเคลียร์กันแล้วเนี่ยเขาก็คือกลับมาดีเหมือนเดิมแหละแต่ก็จะมีบ้างที่เขาจะเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนบ้างแบบสับสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องแบบปรับตัวกันไปนะคะแต่ดูแล้วแนวโน้มก็ดีนะเหมือนกับคนที่ทะเลาะกันรุนแรงมาแล้วแล้วก็ปรับความเข้าใจได้อะค่ะ มันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุป3ใบนะคะ ก็ คล้ายๆกันนะคะกับพลังงานที่เปิดให้เมื่อกี้ ยังมีไพ่ The Hangman ขึ้นมานะคะแต่ว่าเป็น Hangman ที่ขึ้นมากับหัวก็คือยืนได้แล้วอะ เมย์มองว่า สิ่งที่ทำให้คุณสองคนอึดอัดอยู่ในช่วงนี้นะคะเร็วๆนี้แหละ คุณจะสามารถปลดล็อกตรงนั้นได้ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งอะไรที่รอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขารอคอยอยู่เนี่ยมันก็จะได้รับผลตรงนั้นประสบความสำเร็จ ทุกด้านอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เรื่องความสัมพันธ์นะคะหมายถึงว่าสิ่งต่างๆรอบๆตัวที่ทำให้คุณสองคนอึดอัดเนี่ยมันจะปลดล็อกได้นะคะก็เป็นพลังงานบวกนะคะที่ขึ้นมาเนาะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะของปักหลังนี้นะไม่ว่าจะเป็น6ดาบนะคะไพ่7เหรียญมันก็หมายถึงคนที่ตกลงปรงใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์มีความอดทนให้แก่กันนะคะมีความอยากที่จะปลูกต้นรักไปด้วยกันนะคะให้เวลาซึ่งกันและกันพร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกันไปข้างหน้านะคะฟันฝ่าทุกอุปสรรคแล้วก็ไพ่7ถ้วยเนี่ยตรงนี้ก็หมายถึง น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ที่ต้องทำไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องโฟกัสแต่ว่าในส่วนของชีวิตของแต่ละคนในเรื่องงานเรื่องอนาคตอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ทั้งงานส่วนตัวนะคะแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีบทบาทกับชีวิตมากมายนะคะแต่เมย์มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็คือไปต่อนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ราบรื่นแต่ก็ไปต่อแน่นอนนะคะก็ประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่ มีความยุ่งยากนะคะในช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็ได้ปลดล็อกนะคะเพราะว่าแฮงแมนเขาขึ้นมากลับหัวให้แล้วนะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูโยกย้ายเข้ามาสู่ราศีของคุณนะ อย่างที่บอกนะคะ มฤตยูย้ายเข้ามานะคะในรอบ7ปีเนี่ยเข้ามาอยู่กับคุณถึง7ปีเต็มๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านของชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้นะคะก็ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยนะ โชคดีที่มฤตยูเข้ามาไม่ได้ส่งผลร้ายนะคะสำหรับในช่วงนี้นะ ไพ่ Oracle นะคะ Keep an open mind to love แล้วก็ requited love นะคะ ความรักของคุณนะคะที่คุณมีให้กับคนคนนี้หรือว่าความรักที่เขามีกับคุณเนี่ยเป็นรักแท้เป็นรักที่มีความจริงใจนะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะคนคุยแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะคนคนนี้เป็นคนที่เชื่อถือได้เป็นคนมีความจริงใจ แต่ว่าเขาและคุณสองคนเนี่ยมีข้อแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดนะคะ ดังนั้นการที่จะไปกันต่อได้อะมันมี condition นะคะ มันมีเงื่อนไขก็คือว่าต้องยอมรับในตัวกันและกันให้ได้ ทั้งด้านดีด้านเสียนะคะไพ่ Unrequited Love ก็บอกว่าเร่งเวลาไม่ได้นะคะ ต้องอาศัยการปรับตัวนะ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องดูกันยาวๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ยิ่งเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเปิดใจให้กว้างยอมรับในตัวกันและกันได้ข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้นะ มันเป็น condition นะคะของความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณและเขาไม่มีความจริงใจต่อกันนะคะ ส่วนใครที่แต่งงานกันแล้วหรือเป็นแฟนกันนานแล้วเมย์มองว่า ในช่วงนี้อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแหละที่ มีธุระนะคะไม่มีเวลาที่จะให้กับครอบครัวหรือว่าแฟนของตัวเองนะคะ มันเลยขึ้นเป็น unrequited love ซึ่งก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ปรารถนาที่จะอยู่ใช้เวลาร่วมกันแต่อีกฝ่ายนึงไม่มีเวลาอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียสอะไร เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นรักแท้อยู่แล้ว ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่ายังไงคุณก็รักกันนะคะ ก็ต้องพยายามเปิดใจแล้วกันเปิดใจให้กว้างนะคะ ยอมรับอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาก็อยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปแบบจุกจิกอะไรกันมากมาย ความสัมพันธ์ก็จะไปได้เรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ปิดท้ายนะ Remain positive take action แล้วก็ within the next few weeks นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลางานนะคะ ของใครบางคนในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ take action ตรงนี้เมย์มองว่า อาจจะเป็นเรื่องของการจะต้องไปทำภารกิจอะไรต่างๆนะคะ มีหลาย ๆ อย่างที่อยากจะจัดการอาจจะเป็นตัวคุณ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยตรง แต่ว่ามีเรื่องให้คุณต้องจัดการเยอะนะคะ ต้อง take care ตรงนั้นก็ควรจะเอาเวลาไปโฟกัสอยู่ที่สิ่งนั้น เรื่องความสัมพันธ์ต้องสบาย ๆ นะคะ remain positive นะคะ มองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่บวกนะคะ คุณสามารถทำได้ทุกอย่าง ประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง within the next few weeks ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้แหละนะคะ จะปลดล็อกอย่างที่เมย์บอกไพ่ Hangman ที่ขึ้นมากับหัวเนี่ย หมายถึงเรื่องราวที่ไม่แน่ใจอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความไม่แน่นอนอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกได้นะคะ ไม่นานนะคะ ภายใน 3 สัปดาห์เนี่ยนะคะ หรือว่า 1 เดือนเนี่ยนะคะ จะเห็นผลอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนั้น happy มากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ รับพลังงานบวกเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวพฤษภชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้มีการแจ้งเตือนกันเนาะแล้วก็ฝากไว้นะคะ อย่าลืมดูดวงรายวันด้วยนะคะ ลงให้ตั้งแต่4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ